พรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์วันนี้ลิเวอร์พูลเจอทีมบ๊วย บอลเปลี่ยนโค้ชไปอีก วันนี้ต้องขอกินบ๊วยแก้เคล็ดหน่อยละ อื้อหือ ตื่น ต้องตื่นแล้วนะคะ เพราะว่าคืนนี้เตะดึกนะคะ ตี 2:30 ค่ะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางค่ะ แหมได้ยินชื่อบ๊วยแล้วลิเวอร์พูลเราก็มีประวัติกับทีมบ๊วยมาเยอะนะคะ วันนี้ขอให้ไม่บ๊วยติดคอนะจ๊ะ ลื่นปืดลื่นปืดในเกมเมื่อคืนเพื่อนรักอย่างอาร์เซนอลก็คือไม่รอเราแล้วนะคะนำไปก่อนแล้วค่ะ เมื่อคืนก็โอ้โหสี่สาวนี้มันสกอร์ยอดฮิตจริงๆเลยอาร์เซนอลจ่าฝูงนะคะ ก็บุกไปพลิกชนะลูตันทาวน์ค่ะที่ 4 ประตูต่อ 3 โอ้โหอีนางลูตันนี่แบบว่าทำแสบมากๆนะคะ แต่อาร์เซนอลก็ยิง
ประตูชัย
ในนาทีบาปเลยนะคะ โอ้โห นี่มันดวงแชมป์ชัดๆเลย นั่นก็ทำให้อาร์เซนอลนะคะนำลิเวอร์พูลอยู่ 5 แต้มนะตอนนี้นะ ทีมรักของเราตอนนี้ก็คืออยู่อันดับ 2 ของตารางมีอยู่ 31 แต้มตามจ่าฝูงอยู่ 5 นะคะ ส่วนเชฟฟิลด์เนี่ย โอ้โห บ๊วยเลย ตอนนี้มีแค่ 5 คะแนนเท่านั้นต้องบอกว่า เปิดฤดูกาลมาชนะได้แค่ 1 แล้วก็เสมอไป 2 นอกนั้นคือแพ้รวดเลยนะคะ แพ้ 11 นัดกันไปเลยอ่ะก่อนอื่นก็มาอัปเดตแข้งที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากปากของเจอร์เกนคล็อปนะคะ ทางด้านของเตียโก้คานาล่าค่ะ ก็ยังไม่ได้ฝึกซ้อมนะคะ น่าจะยังอีกนานเนาะ ส่วนทางด้านของสเตฟานไบเซติชนะคะ เริ่มซ้อมด้วยโปรแกรมส่วนตัวได้แล้วนะคะแอนดี้โรเบอร์สันค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกาย ทางดิโอโกโชตาค่ะ ตอนนี้กลับมาวิ่งเดี่ยวได้แล้วนะเมื่อวานนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอลิซงเบเกอร์ค่ะ ใกล้มากๆแล้ว เขาใกล้จะกลับมาได้แล้วนะคะ คาดว่าน่าจะกลับมาทันในเกมแดงเดือด โล่ง ส่วนในรายล่าสุดอย่างโจเอลมาติปนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าอาการไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะคะ มีแววน่าจะพักยาวเลย รวม 7 คนนะคะที่ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้คนที่เหลือก็คือพร้อมลงสนามค่ะ ส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโอ้โห นี่ก็เป็นหางว่าวเหมือนกันนะคะมีทั้งผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บ แล้วก็ผู้เล่นที่ติดโทษแบนด้วยเนาะก็ดูเอานะคะ ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ถึง 8 รายด้วยกันนะคะ ช่วงนี้แต่ละทีมก็ประสบกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกันเยอะเลยนะคะลิเวอร์พูลเราก็ไม่ใช่น้อยเนาะ วันนี้ค่ะน่าจะได้เห็นการ rotation ในบางตำแหน่งสำหรับลิเวอร์พูลนะคะ ส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์โอ้ยล่าสุดบอลเปลี่ยนโค้ชนะคะ สังเวยเลยค่ะในนัดที่แล้วนะคะที่เชฟฟิลด์เนี่ยบุกไปพ่ายให้กับเบิร์นลีย์ 5-0 เปลี่ยนโค้ชไปเลยจ้ะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นคริสไวเดอร์คนที่คุ้นเคยของเชฟฟิลด์นะคะ แทนที่พอลเฮกกิงบอททอมไปนะคะ การที่ลิเวอร์พูลมันเจอทีมบ๊วยเนี่ย มันก็แบบเป็นของแสลงอยู่แล้วอะแล้วว่าเปลี่ยนโค้ชอีกอะนะคะ แล้วฤดูกาลนี้นะ
เกมเยือนเราอะ
ไม่ดีเอาซะเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโอ้โห ฟอร์มร้อนแรงกำลังมาเลย แต่ว่าเจอทีมแบบนี้แล้วมันก็แอบเสียวไม่ได้ อะแต่ถ้าได้ดูสถิติแล้วนั้นการเจอเชฟฟิลด์มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะคะ5นัดหลังในพรีเมียร์ลีกล่าสุดก็คือชนะรวด และเชฟฟิลด์เนี่ยมันไม่ค่อยจะชนะลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2003 เลยนะคะ ที่เชฟฟิลด์ชนะลิเวอร์พูลอ่ะ 20 ปีเข้าไปแล้ว นั่นก็เป็นสถิติที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้อะหรอโอ้โหต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเราก็ผลงานค่อนข้างดีแหละเนาะถึงแม้ว่าในนัดที่แล้วมันก็จะเกือบตุยเหมือนกันนะคะ <laughs> โชคดีที่แบบว่าได้ประตูชัยจากเทน <sighs> ยัง move on จากเกมที่แล้วไม่ได้เลยนะคะดูทุกลูกมันสวยแบบประทับจิตประทับใจมากเอาเป็นว่าเกมนี้ก็ขออย่าเล่นให้มันยากเหมือนเกมที่เจอกับฟูลแลมเลย <laughs> นะคะ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปเชฟฟิลด์นะคะเปิดมา14นัดเขาชนะได้แค่นัดเดียวแล้วก็เสมอไป2ที่เหลือแพ้หมด วันนี้เราต้องชนะเขาแล้วปะ อะ สกอร์ที่คาดนะคะวันนี้ก็คิดว่า ไม่อยากจะทายแบบว่าใสๆเลยอะเอาเป็นว่า ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเชฟฟิลด์ได้ที่ 3-1 แล้วกันค่ะ เวลาทายแบบชนะใสๆนี่มันชอบแบบยากเย็นเหลือเกินนะเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกัน